พี่จีมาเชียร์ใครครับวันนี้
เชียร์เบนค่ะ
เอา อ่ะแล้วน้องมาเชียร์ค่ะ
พี่เบนค่ะ
โอ้โหแฟนคลับน้องเบนนะฮะทีมเพลินตา ข้างบนนะน้องแบงค์มาเชียร์ใครฮะวันนี้ ทุย อ้าวครับวันนี้มาเจอกับหมอออนครับน้องสาวนะฮะวันนี้หมอออนมาเชียร์ใครครับ
ไม่ได้เชียร์ใคร
อ๋อรู้จักทั้งสองทีมฮะ
เชียร์ทั้งสองทีมเท่ากัน
แต่ว่าจริงๆก็อยากเชียร์ให้เพลินตาชนะใช่ไหมเพราะจะไปกินเนื้อย่าง
พี่แอมจะเลี้ยงเนื้อย่าง
ไปกินเนื้อย่างด้วย <laughs> โอเคครับ ใครหล่อนมาเชียร์ใครคะ
ตา
ใครนะ
สตาร์
สตาร์อ๋อวันนี้น้องมาเชียร์ใครครับ
เชียร์ทีมเบอร์55ค่ะ
เชียร์ปึงเบอร์15อ๋อเอกรัตน์เหรอฮะอ๋อเป็นแฟนคลับเอกรัตน์ใช่ไหมฮะโอเค อ่ะน้องข้างบนสองคนฮะมาเชียร์ใครครับ
เชียร์เอเดอร์ค่ะ
ใครนะฮะ
พี่เอเดอร์ค่ะ
เอเดอร์ฮะ น้องเสื้อขาวครับน้องสวยมาเชียร์11ทีมไหนฮะ เพลินตาชื่ออะไรฮะ อ๋อไม่รู้ไปดูกันเองนะฮะโอเคอันนี้ ต่อแหลมครับวันนี้มาเชียร์ใครฮะ
วันนี้มาเชียร์ทั้งสองทีมครับ
ใครครับ
ทั้งสองทีมเลยครับมาเชียร์
อ๋อทั้งสองทีมรู้จักเป็นพี่เป็นน้องกันหมดครับอ๋อ
ลูกนี้ยังได้อยู่ครับที่เพลินตา เล่นเร็วครับไปที่โต้ นำคนครับลูกนี้ชูดไปแล้ว
โอ้โห เปิดสกอร์ครับคนม้าบิน
ไปบอลไม่ดีครับสปริงข้อเท้าไม่ดีมา อย่างได้ครับ35 35ของเพลินตาเหลียงหลบขึ้นชูดลูกนี้แม่ลูกครับโอ้ ปล่อยบอลสวยครับ
เป็นอีกแล้วครับ
หมายเลข0จ่ายไปที่เอกนัทเอกนัทจากขึ้นเอกนัทโอ้วางลงสวยครับลูกนี้แม่พลิกลงครับ
โอ้โห
หมายเลข20ขึ้นมาสามารถขึ้นชูดวางลูกนี้ไม่ถึงครับได้ไปที่ไอ้หนุ่มบัวใหญ่ครับเอกนัทเร็วเลยครับลูกนี้
เอกลักษณ์โอ้ยหล่อจริงๆครับคนนี
นิ่งๆครับนิ่งๆเอกนัทนี่สวยหมายเลข13ยังจ่ายไปให้ไปครับยังได้อยู่หมายเลข55หมายเลข55ขึ้นแม
้ โอ้โหพี่เชนครับ
่ ยังได้อยู่ครับพี่บอย บอยจ่ายกลับมาเลขหมายเลข0ครับหมายเลข0ขึ้น
ใสครับโอ้โห โดนครับจานบอย
ยังได้ครับเวชยันไปกับ
เอก
หมายเลข55ครับเอกนัท เวชยันขึ้นครับแม่
โอ้โห เจบีจานบอย
อาจารย์บอย จับหมายเลข0จากขึ้นหมายเลข0จากขึ้นเองไปได้ครับเอกนัทเอกนัทไปที่62ครับ 62
โอ้ยเอบัวใหญ่
นะไม่ลงกลับไปรีบาวได้ครับคนนี้โต้งเนี่ยแต่โอ้อยู่นี้ยังสูบไหมไม่ขึ้นได้ครับประคองตัวได้
โอ้โห
ยังเอาตัวรอดครับยังเอาตัวที่หมายเลข0หมายเลข0จากขึ้นเล่นไปมาที่20ครับ20ขึ้น
โอ้โห ก๊อฟครับก๊อฟโอ้โหต้องขอเวลานอกเลย
ยกมือให้นักกีฬา นะได้อยู่ครับที่เอกนัทเอกนัทขึ้นมาปากบอลพลิกลงโอ้โห
โอ้ยเอกลักษณ์อมโต้งครับ
นิดเดียวครับ
แข็งแกร่งจริงๆ
ไปพลิกลงครับ35ไปจะขึ้นเล่นโอ้โห
โอ้โห
ลูกได้ ตั้งได้ดีครับ อย่างได้ครับไปที่ปึงโอชา62 62โอ้ลูกนี้แม่ลงครับ
โอ้โห เอบัวใหญ่อีกแล้ว
62นี่เล่นได้ทั้ง55เอา55จับพลิก แม่ลงครับ
โอ้โห เบนครับ
เอาตัวรอดครับเอาตัวรอดเด็ก ผู้เล่นหมายเลข35ครับจ่ายขึ้นไป13ขึ้นพลิกโอ้
โอ้โห เป่าโพเตโต้
หมายเลข13เนี่ย ไปที่เอกนัท เอกนัทพาบอลขึ้นไปเล่นเองไหมวางเองครับโอ้ยเอกนัทแม่สอง
โอ้โห ประสานกันดีจริงๆครับจานบอยกับเอกรัตน์
เข้าขากันได้ดีครับเวทยันกับเอกนัทเนี่ยหมายเลข35หมายเลข15พาบอลขึ้นมาเองครับลูกนี้ ยังไม่ขึ้นครับจะขึ้นลูกนี้ไปแล้วครับ
โอ้โห นี่มันโคบี้ไบอันชัดๆครับท่านี้
35เนี่ยจ่ายบอลไม่สวยครับนะจ่ายไปที่เวทยัน เวทยันโอ้
โอ้ยหมูหกครับ
แม่เสียของครับเสียของ15ต้าครับต้าขึ้นลุกไปโอ้พลิกเลยครับ
โอ้ครับโอ้
หมายเลข10ลงไปใหม่ ไปที่ทัศวานครับตะวันครับให้ถูกปัดเป้า ไปแล้ว35 35ขึ้นโอ้โหวางสวยครับ13ไม่พลาดไม่พลาดเวลา
หมดเวลาครึ่งแรกครับ
เป็นเวลาครึ่งที่สองนะครับ
ปึงโอชา 25เพลินตา 23คนม้าบินนะครับช่วงพักครึ่ง
จะถือว่าเป็น
วันนี้รูปเกมเป็นไงฮะ
สูสีครับสนุกดีครับเต็มที่ครับพี่น้อง
สูสีครับ อ๋อพี่น้องกันนะฮะ
อัดเต็มที่ครับ
คือรู้จักกันหมดแต่ว่า
นี่เขียวหมดแล้วครับเนี่ย
ครับโอ้
เอกครับแกล้งครับ
นี่คือเรา ถือว่า ก่อมาดีใช่ไหมฮะ2แต้มครับ
ยิงไม่ลงเองครับ
อ๋อครับ
เลยเอาไม่ลงเองครับสองสามลูก
นี่ครับเป่าครับ
กรอบครับ
เป่าพิเชนนะ
เจ๊สวัสดีครับ เจ๊เกลิคันโตน่า
ครับต้องครับนี่เบนฮะ ช่วงพักครึ่งครับเป่าสวยเบ
35 ของเชียงตาครับ
นยังไง โอ้โหโอ้ครับ
ลงครับ
สุดแน่
ดีบาไว้ได้ของเชียงตาไปแล้วครับโอ้โห
โอ้โห หล่อมากครับคนม้าบินแน่
วางลูกนี้โอ้โหครับ
โอ้
ไปแล้ว 35ขึ้นวางสวยไหมแหม
ย Euro step ครับเบนโอ้ยเนิบครับเนิบ
สวยครับลูกนี้ ลงถูกจังหวะครับแต่ได้อยู่ครับที่
โต้งช้า
โตโต้ครับไปที่22 22
ฟาวนับครับโอ้โห
ได้โบนัสด้วยครับ ไปครับ35ขึ้นวางโอ้โห
โอ้โห โต้งครับ
หมายเลข22นี่วางบอลได้แม่ไม่ลงครับตีบาได้ครับหมายเลข13เล่นเร็วโต้
โต้งอีกแล้วสบายครับ
ไปแล้วโต้นำคนครับลูกนี้
เอ้ยหมูหก
โอ้โห
หมูหกครับ
เสียราคาครับเสียราคาเลยแก้ตัวได้ไหม ไปที่62ครับหมายเลข4ครับลูกวางเอง วางเองครับ
โอ้เสียแต้มด้วยครับอ้าว
แม่ลูกครับ เล่นยากไปนิดนึงครับหมายเลข4ครับพุ่ง
โอ้ยโอ้ครับโอ้ย
ไปครับ
ตรง มาแล้วครับโอ้โห วากแล้ว
แบบ12คนไปที่เวทยันใช้ไหลพลิกนิดนึงครับลูกนี้จะเล่นไหนครับโอ้โห
โอ้ยจานบอย จานบอยครับ
เดินทางครับไปที่เอกนัท พลิกโอ้โหลูกนี้สวยครับ
โอ้ยสุดยอดครับ spin move ลูกนี้
ลูกนี้ปวดหลุดครับมายังได้อยู่ครับ โอ้โหลูกนี้แก้ rebound ได้ดีครับโอ้โห
ฟาวนับครับ เอบัวใหญ่ ใหญ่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 
ไปที่13ครับของเพลงตาขึ้นวางยังได้อยู่ครับโอ้โห
โอ้ยโอ๊กสอดสวยมากครับ
กันแล้วครับลูกนี้13ยังได้อยู่13ยังขึ้นโอ้ไม่ได้ครับลูกนี้
โอ๊กอีกแล้วโอ้ยโอ๊กมายังไงครับโอ
ดีครับดาวรุ่งครับตัวนี้
้ย โอ๊ก
ไม่จ่ายตัดเข้ามาครับลูกนี้ 62ขึ้นโอ้โหสวยครับ
เอ สอดสวย โอ้ยกอล์ฟครับกอล์ฟโอ้
แม่
โอ้โหเอกครับ
พลิกเลยครับ
reverse ลูกนี้สวยงาม
จะขึ้นไม่ขึ้นครับลูกนี้จ่ายไปที่หมายเลข0ครับหมายเลข0ขึ้นชุดลูก
โอ้ เจ้าไซครับ
หน้าไป ลูกนี้ประกบแล้วครับติด man to man ยังได้อยู่ครับโอ้โห
โอ้ครับ
หมายเลข10นี่ครับส่วนตาครับ จ่ายครับยัดเข้าไป โอ้โหลูกนี้
โอ้โห เบน
โอ้โห35 ต้นนำพลนี่ขยับเข้ามา
โอ้โห steal ยังไงยังไงโอ้โอ้โอ้ยโอ้ย
ได้กับเธอเอกนะ
สอดมาสุดยอดโอ้ยโอ๊กมาช่วยพี่โต้งไม่ทันครับ
หมายเลข0ครับของสุโขทัยครับไปที่เวทยันขึ้นวางครับลูกนี้
อาจารย์บอยเจบี
บอลได้สวยครับประตัดผ่านห้าขึ้นครับไม่ลงดูมาครับ
โอ้โห
เป็นอะไรที่
โอ้โหเบนครับมาถูกที่ถูกเวลาจริงครับ
ไม่ฟาวครับ
สุดยอด
ฟาว
โอ้โหทีมเวิร์คครับ อ้าวยังครับไซส์ยังไม่ยอมครับ
รับจ่ายมาที่62 62ไปที่เวทยันจับขึ้นแม่ลงครับ
อ้าวจันบอยไม่ยอมครับ20 วินาทีสุดท้าย เอาเหลือ2ครับเหลือ2แต้มยังไง จบเกมครับ โอ้ยเพลินตาได้แชมป์ครับ โอ้โห
ผลปรากฏว่านะครับ ประชาชนชายผู้ชิงชนะเลิศ
หักปากกาเซียนครับวันนี้
เรือนตาชนะปึงโอชาไปด้วย58-54